สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องล้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ หรีหลวงพ่อชินครับวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาเป็นเหรียญประจํารุ่นจัดสร้างครบรอบ80ปีของพ่อท่านชินครับเป็นเนื้อสองอสั์จัดเป็นเหรียญที่หายากแล้วครับราคา300บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระคอมเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับกดติดตามยู u ูบร้านพระ .com เพจร้านพระ o m f เฟซบุ๊ k l ้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตาม,ต,าาต,ต,ามติดต่อทางคอมมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว,ว่าเก ยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อชินครับวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาเป็นเหรียญประจำรุ่น จัดสร้างครบรอบ80ปีของพ่อท่านชินครับเป็นเนื้อ2องกระย์์จัดเป็นเหรียญที่หายากแล้วครับราคา300บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมก็ฝากกดติดตาม Facebook อภิวิทพระเครื่องเราจะไลฟ์สดทุกวันพุธและวันเสาร์ครับและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่อน,อนด้วยนะครับสวัสดีครับ